คนที่มีความเมตตานะไม่ใช่เอาตัวเองรอดอย่างเดียวนะต้องเมตตาคนอื่น เมตตาคนอื่นคือเราไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่พูดเท็จไม่ก่อกวนการพูดวาจาเนี่ยเสียดสีคนอื่นนั่นก็ถือว่าเราขาดเมตตา ครูบาอาจารย์ว่าเมตตาตน คนรอบข้างก็สบายคนรอบข้างก็มีความสุข เนี่ยว่า ทำความดีไม่ได้เฉพาะเราอย่างเดียวนะ เราในครอบครัวเรา เราไม่เบียดในคือเราไม่พูดพดพูดเท็จเรื่องอะไรทุกอย่างในครอบครัวเราไม่เสียดสีในหนึ่ง ญาติเราในครอบครัวเนี่ย คนในครอบครัวเราก็มีความสุข เพราะว่าคนในวัดในบ้านเราเนี่ยคนมีคนหนึ่งรักษาศีลให้บริสุทธิ์แล้ววาจาที่ดีเนี่ย ในครอบครัวเราก็มีสุข แค่มีคนเดียวแค่นั้นนะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่าคนเดียวในครอบครัวเนี่ยรักษาศีลห้าบริสุทธิ์เนี่ย วิญญาณร้ายจะมาก่อกวนในบ้านเราไม่ได้เลย อย่างที่บอกว่าการ ไม่ต้องรอการรอเวลา การรักษาศีล ครูบาอาจารย์บอกว่ามีโอกาส ก็ทำไป ไม่ใช่รอแต่โอกาสโอ้รอวันนั้นวันนี้ก่อนจะไปรักษาศีลอยู่ที่วัดนะ ครูบาอาจารย์บอกที่วัดที่บ้านเราทำได้นะการภาวนารักษาศีลทำได้หมดทุกคน คือพระท่านให้ศีลเนี่ย ท่านเป็นคำสอน เป็นผู้แนะชี้แนะแค่นั้นแหละแต่ศีลจริงอยู่ที่ตัวเรา อย่างหลวงปู่ชอบท่านบอกว่าออกพรรษาแล้วก็ญาติโยมจะมาจำศีลท่านบอกเออวิรัตเราวิรัตหมายเจตนา ถ้าเราเจตนาเนาะ อาจารย์ก็ถามหลวงปู่ชอบปู่เจตนาเนี่ยกับ กล่าวรัตนาศีลอันไหนได้บุญมากกว่ากันท่านบอกว่าเจตนา คือเจตนาที่ใจเราไม่ได้ไปซักส่วนคนอื่นมาก เราไม่ที่มีที่กรรมเราก็ตั้งใจเลย เราเข้าวัดไปเราก็ตั้งใจหรืออยู่บ้านเราก็ถ้าวันนี้เราเจตนา จะรักษาศีลแปดเนี่ยเราก็คิดเอาเลย แล้วก็ กินข้าวหลังเที่ยงไม่ทานแล้ว นั่นคือเป็นศีลแปดแล้ว เนี่ยครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าการวิรัตหมายว่าเจตนาเนี่ยตั้งใจเนี่ยว่าบริสุทธิ์ ไม่ได้โกหกพระ ญาติโยมบางคนเนี่ยโกหกพระแล้วก็จะรักษาศีลกล่าวว่าตามพระลงท้ายก็ไม่ได้รักษาเนี่ยโกหกแล้ว ที่ว่าหลวงปู่ชอบบอกออกพรรษาแล้วเอ้าใครมาก็ เตรียม จะใส่ชุดขาวก็ใส่ใส่ชุดไหนก็ใส่ ขอให้ใจเราเป็นศีล พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า วิรัตเนี่ยคำพูดของปู่ชอบ ถ้าเราเหมือนกันเลยเราก็ หลวงปู่ชอบท่านก็เป็นเหมือนพ่อแม่ ครูบาอาจารย์องค์หนึ่งเราคิดว่าเออท่าน คงเป็นเยี่ยงอย่างให้เราสิ่งที่ดี ก็คงท่านสอนเรามาว่าให้วิรัตเนี่ยคือความเจตนาความตั้งใจเลยทุกคนอยู่บ้านเราก็เป็นศีล ไม่ใช่มาวัดยังมีศีลไม่ใช่นะ มาขอจากพระยังเป็นศีลไม่ใช่ เราอยู่บ้านเราทำได้รักษาศีลได้ ว่าเจตนาเนี่ย พ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกบริสุทธิ์ที่สุด คือเราเจตนาด้วยใจเรา เราไม่ได้บังคับคนอื่น เพราะเราไม่ได้ใครชี้แนะเราคิดเองเลย นี่ครับบอกว่าบริสุทธิ์เปรียบเหมือนสัมมาสัมพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ออก รักษาศีลออกบวชไม่มีใครสอนท่านนะท่านคิดออกมาเองเนี่ยเลยกุศลผลบุญก็เลยมาก พอเราเจตนาเอง นี่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นสื่อให้เราแล้วเราก็ไปคิดเอาเองเลยเราไปตั้งใจคิดเอามาตั้งเอา ตรงไหนดีเราก็คิดเอา อย่าให้แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนตลอด ก็เปรียบเป็นลูกไม่โตอีกทีเลย ยิ่งว่าครูบาอาจารย์บอกว่าพระเณร สมควรออกไปสร้างวัดสร้างวาครูบาอาจารย์เออให้ไปอยู่ที่นั่นที่นี่เนี่ยท่านท่านก็มองเห็นแล้วว่า ถ้าอยู่กับท่านนะโตไม่เป็นก็เป็นเด็กอยู่ตลอด